ไม่แตกต่างจากการใช้น้ำมันเลยปึ๊บกดลงไปอาจจะมีการ สะอึกสะดุดนิดนึงนะครับอ่าเนี่ยมันไม่สามารถยึดได้
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวพาเที่ยวนะครับก็จากครั้งที่แล้วที่เราได้นำรถ Sienta ของเราไปติดตั้งแก๊สมาแล้วนะครับและตอนนี้เราก็ใช้งานมาแล้วประมาณ หนึ่งพัน กิโลนะครับแล้วก็วันนี้เราจะต้องไปทำการเช็ค ครั้งแรกนะครับที่ หนึ่งพัน กิโลว่า ปัญหาที่เกิดจากการขับขี่เป็นยังไงแล้วมีอะไรจะต้องแก้ไขแล้วก็ไปให้เขาเช็คต่างๆเนี่ยและเดี๋ยวจะนำเก็บภาพมาให้ดูด้วยว่าการเช็คที่ หนึ่งพัน กิโลเขาเช็คอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันก่อนว่าตั้งแต่เราติดแก๊สมาเนี่ยจนถึง ขับมา หนึ่งพัน กิโลมีเขาเรียกว่าปัญหาหรือว่าข้อเสียหรือว่าข้อด้อยที่เกิดขึ้นนะครับจากการติดแก๊สนะครับ แอล พี จี ให้กับรถ Sienta คันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันบาย นี่นะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราได้สัมผัสนะครับก็คือการขับขี่นะครับ ถ้าใน รอบปกติครับรอบปกติการขับขี่เนี่ยต้องบอกว่าไม่แตกต่างจากการใช้น้ำมันเลยนะครับอันนี้ไม่แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่แตกต่างเลยครับเหมือนกันเป๊ะเครื่องเรียบ เดินเรียบ สบายนะครับการขับขี่อะไรทุกอย่างเหมือนรถน้ำมันเป๊ะเลยนะครับแต่นะครับนิดเดียวก็คือตอนอ่าถ้าเราสมมุติเราใช้ความเร็วอยู่ประมาณหนึ่งแล้วเราจะเหยียบคันเร่งเหมือนจะเหยียบคันเร่งแซงแบบปื๊ดอย่างเงี้ยอ่ะมันจะมีลักษณะของการรอรอบ อ่ารอรอบครับไม่เหมือนน้ำมันก็คือถ้าเราเหยียบปื๊ดปุ๊บมันก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเป็นตัวแก๊สเนี่ยพอเราเหยียบค้างไว้เนี่ยเหมือนมันจะต้องรอนิดนึงนะครับแล้วมันถึงจะเครื่องมันถึงจะเดินไปปื๊ดอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ข้อแรกเลยนะครับอ่า ต่อมานะครับในเรื่องของการขับขี่ในตัวอื่นอ่าก็ มีอาการ สะอึกเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับสะอึกเป็นบางบางช่วงเท่านั้นบางช่วงก็อาจจะเป็นตอนเราถอนคันเร่งบางช่วงจะเป็นตอนที่เราเหยียบคันเร่งที่ว่า อาจจะเป็นลักษณะเหยียบเหยียบคันเร่งที่จะออกออกแรงนิดนึงไม่ใช่แบบคันเร่งปกติแบบเหยียบเบาๆคันเร่งที่เราแบบสมมติอ่าคล้ายๆเมื่อกี้ที่เราเหยียบปื๊ดอย่างเงี้ยอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้รอบสูงอ่ะก็คือคันเร่งปกติแล้วเราเหมือนเหยียบปื๊ดตรวจลงไปอาจจะมีการ สะอึกสะดุดนิดนึงนะครับแล้วก็เหมือนกันตอนเราปล่อยคันเร่งอ่ะก็อาจจะมีนิดนึงแต่ไม่ใช่ทุกครั้งครับเป็นบางครั้งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะให้ทางช่างเขาช่วยดูด้วยนะครับ อีกหนึ่งข้อนะครับก็คือตัวอ่าเกวัตตัวนี้นะครับ จะสังเกตมันจะมีอยู่อ่าตรงนี้นะครับ ปกติตรงนี้จะเป็นแดงแล้วก็เป็นสีเขียวสีเหลืองเนี่ยทั้งหมดสี่จุดนะครับ แดงหนึ่งจุดอ่าก็คือที่เราลองขับขี่แล้วนะครับ ถ้าตัวจุดเนี่ยมันอยู่ที่อ่า บนสุดก็คือมีสี่ขีดอะสีเขียวสี่ขีด ขีดที่สี่เนี่ยต้องบอกว่าขับได้เป็นร้อยกว่ากิโลเลยนะครับ แต่พอมาถึงขีดที่สามเนี่ยไม่ถึงร้อยโลนะครับ ขีดที่สองนี่ก็ไม่ถึงร้อยโลนะครับ แป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะเหลือขีดเดียวแล้วนะครับ แต่ยังไม่เคยอ่าถึงขนาดที่ขับที่จนอ่าจุดเดียวสีสีเหลืองสีเขียวจุดเดียวเนี่ยแล้วเป็นสีแดงเลย อันนี้ยังไม่เคยขับขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอ่า ยังไม่กล้าเหมือนกันกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีผลอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเหลือหนึ่งจุดปุ๊บเราก็จะเติมเติมเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียหรือว่าข้อด้อยอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะแก้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะน่าจะเป็นที่ตัว เกอ่าเขาเรียกว่าอะไรลูกลอยในถังอ่ะนะครับ ขีดที่สี่เนี่ยมันอาจจะกว้างหน่อยหรือแต่ว่าขีดตัวไปไอ จุดจุดที่สี่เนี่ยอาจจะกว้างหน่อยแล้วก็จุดที่สามที่สองเนี่ยมันอาจจะแคบหน่อยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ยังไงก็เดี๋ยวจะลองถามช่างอีกทีว่ามันสามารถปรับได้ไหมนะครับ ให้มันเฉลี่ยที่มันเท่ากันแต่ละจุดอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปถามช่างอีกทีหนึ่ง อีกหนึ่งจุดนะครับ นั่นก็คือตรงนี้เลยนะครับ ไอตัวแผ่นพื้นเดิมเนี่ยนะครับ เนื่องจากเราติดถังโดนัทแล้วมันแทนยางอะไหล่แล้วยางอะไหล่เราจริง ๆ แล้วเนี่ยเออมันนิดเดียวเองอ่าอาจจะแสงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอ่าเนี่ยเห็นไหมมันมันมันแค่นิดเดียวเองยางอะไหล่มันมีความสูงไม่เยอะมากความกว้างไม่มาก เนี่ยมันแค่เป็นเล็กๆนะครับ พอเรามาใส่อ่าถังแก๊สนะครับที่อ่าของเราใช้ สามสิบแปด ลิตรนะครับ มันก็เลยทำให้บริเวณด้านหน้าเนี่ยมันอ่าตัวตัวพื้นตรงเนี้ยครับที่ประกบพื้นตรงเนี้ยมันไม่เรียบกันเห็นไหมครับ จะมีช่องว่างแล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากเวลาเรา วางถังเข้าไปเนี่ยเห็นไหม ถ้าตัวยึดเดิมตัวยึดไออันนี้คือตัวยึดเบาะที่สามนะครับ ตัวยึดเบาะที่สามเดิม มันจะต้องวางอยู่กับพื้น อ่าตัวพื้นตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องยกขึ้น เนื่องจากตัวถังแก๊สเนี่ยถังแก๊สมันใหญ่ขึ้นนะครับ ถังแก๊สมันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า มันก็เลยต้องยกขึ้นมาอย่างนี้ อ่า เนี่ยเห็นปะพอยกขึ้นมาปุ๊บมันทำให้ตัวเนี้ย อ่า พื้นเนี่ยไม่เรียบนะครับ กับพื้นเดิมเนี่ยมันไม่เรียบนะครับ ก็ต้อง อ่า เป็นข้อเสียนิดนึง อันนี้ซึ่งน่าจะแก้ไม่ได้นะครับ เพราะมันติดที่ถังนะครับ อาจจะแก้ก็คือดูถังที่มันเล็กกว่านี้นะครับ แต่แน่นอนครับ เนื่องจาก อ่า ในในตัวผมเองนะครับ ผมก็อยากได้ถังที่มันใหญ่หน่อยนะครับ ไม่อยากได้ถังที่มันเล็ก อ่า มันจะได้จุแก๊สได้เยอะๆ อ่า ครับ อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งข้อเสียนะครับ หนึ่งข้อเสีย อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า พื้นมันไม่เรียบนะครับ อ่า เนี่ย ที่เรามีเสริมเหล็กขึ้นมานี่เอง เนี่ย อ่า อีกหนึ่งจุดนะครับ เนื่องจากที่เรามีการยกอ่าตัวตัวเหล็กไอ้ยึด ไอ้เนี่ยยึดเบาะเบาะแถวที่สามเนี่ยขึ้นมานะครับ ยึดเบาะที่สามขึ้นมาเนี่ยอ่ามันเลยทำให้เราไม่สามารถนะครับ อ่าอึ๊บอ่าเดี๋ยว เราไม่สามารถ ล็อกนะครับ ยึดล็อกในตัวเบาะที่สามได้ก็คือเบาะที่สามจะไม่สามารถใช้งานได้เลยนี่ครับ อ่านี่เห็นไหม อ่าเนี่ยมันไม่สามารถยึดได้ อ่าเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากมันมันยกขึ้นมา เนื่องจากตัวเนี้ยอ่าฐานฐานตัวเนี้ยมันยกขึ้นมานะครับ พอยกขึ้นมาปุ๊บมันทำให้ตัว ตัวของ ตัวขายึดเนี่ยมันมันไม่เอียง ครับ อ่าเนี่ยฟืบ พอมันยกขึ้นมามันทำให้เขาเรียกว่ามุมของตัวเหล็กที่จะยึดกันเนี่ยอ่ามันไม่ตรงกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทางช่างเขาลองแก้ไขดูว่าจะปรับแก้เป็นลักษณะแบบไหนได้นะครับอ่าแต่ณปัจจุบันนี้ก็คือไม่สามารถนะครับล็อกได้แล้วก็ทำให้ไม่สามารถใช้เบาะแถวที่สามได้นั่นเอง
สำหรับการตรวจเช็ค หนึ่งพัน กิโลในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าไม่มีคิวนะครับที่ร้านก็ใช้เวลาน่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องบอกว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะอ่านะครับ ส่วนการที่จะต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ ตรวจเช็คยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวมาฟังจาก พี่ที่เป็นช่างเทคนิคจะดีกว่า
พี่โสพลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้เอารถมาเช็คพันโลนะพี่เนาะ
ครับผม
พันโลผมขอข้อมูลนิดนึงว่าเช็คพันโลเนี่ยเราต้องมีเช็คอะไรบ้างครับพี่
อ๋อเช็คพันโลก็คือเช็คหลังจากที่ลูกค้าได้นำรถไปใช้แล้วนะครับในระยะ หนึ่งพัน โล หรือลูกค้าบางท่านสะดวกพันกว่าโล สองพัน โลอะไรประมาณนี้เราจะเรียกรถที่ติดตั้งไปแล้วกับทุกคันเพื่อมาเช็คว่ามันมีข้อดีข้อเสียหรืออะไรต่างๆอย่างเช่นมีการรั่วการซึมในระบบไหมสองการปรับจูนที่ยังไม่เสถียรต้องมาปรับจูนอีกรอบหนึ่งหลังจากพันโลนะครับแล้วก็สามมาเช็คการติดตั้งทั้งหมดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราติดตั้งไปยังอยู่คงที่ไหมอย่างเช่นสายไฟขยับไหมท่อน้ำขยับไหมท่อแก๊สขยับไหมโดยประมาณนะครับ หนึ่งพัน โลเท่านั้นเองครับผม
อ๋อโอเคหนึ่งพันโลนี่มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างพี่
ไม่มีครับฟรีทั้งหมดถูกต้อง
อ๋อไม่มีเลยใช่อ๋อฟรีเลย
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ส่วนเรื่องเรื่องค่าจะค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะ ลูกค้าจะเข้ามาตอนระยะ สองหมื่น โลก็คือมา maintenance maintenance ลูกค้าจะมีค่าใช้จ่ายอย่างเดียวก็คือกรองก๊าซที่จะต้องเปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น โล
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับผมถูกต้อง
นะครับตรวจเช็คอย่างอื่นก็เหมือนปกติไม่มีถ้าถ้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็คือจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
อ๋อ
โอเคทั้งนั้นเดี๋ยว หนึ่งพัน โลนี้ฝากรถผมด้วยนะพี่นะ
ได้ครับผม
ได้ครับผมครับ
โอเคครับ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 
สำหรับรถที่มีอาการรอรอบแล้วก็มีอาการสะอึกนิดๆนะครับอันนี้ใช้แค่การปรับแรงดันในหม้อต้มนะครับเครื่องก็มาเดินเรียบเนียนแล้วก็ไม่รอรอบแล้วส่วนสัญญาณไฟที่บอกระดับแก๊สอันนี้ไม่สามารถแก้ไขได้เนื่องจากมันเป็นที่ลูกลอยภายในถังแล้วก็ลักษณะของถังแก๊สด้วยก็ไม่เป็นไรครับไม่ใช่เรื่องใหญ่เราใช้การประมาณการเอานะครับแล้วก็ปกติก็เหลือจุดเดียวเราก็เติมแก๊สใหม่แล้วโอเคนะครับตอนนี้ก็มีเทคนิคนะครับที่ว่าเราเราใส่ไม่ได้นะครับตอนแรกอ่าพอมันลงมาใช่ไหมเนื่องจากมันสูงขึ้นมันมันก็จะติดตรงนี้อ่าแต่จริงๆแล้วตัวตัวเนี้ยมันโยกมาข้างหลังหน่อยหนึ่งได้นะครับอ่าเดี๋ยวดูพี่ช่างเขาทำอ่าแค่นี้เองนะครับแค่นี้ก็อยู่แล้วเออนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเออซึ่งตอนแรกเราไม่รู้เราก็ว่าเอ๊ะมันทำไมใส่มันล็อกเบาะหลังแถวที่สามไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ล็อกได้แล้วอ่ะเดี๋ยวลองให้พี่ช่างเขาเขย่าเบาะให้หน่อยลองยกอ่ะเนี่ยอยู่นะครับอยู่โอเคนะครับอ่าเรียบร้อยสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยสุดท้ายฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ